ตลก เอาเรามา
หนูไปเรียนวัฒนิกาคลาสมาแล้วเขาก็จะแบบว่าให้ว่าอย่างนี้ไม่ได้นะต้องแบบว่า พี่นุ่นสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆแบบวันนี้ก็อาจจะแบบเห็นอุ้มที่แบบว่า ในอีกเวอร์ชันหนึ่ง ต้องมีโทรศัพท์สักสิบเครื่องไว้ดูอ่ามันจะมีเครื่องเดียวมันไม่ได้
ใช่ พี่ชอบว่ะพี่ชอบในความธรรมชาติของสครับว่ะ
หนูบอกเลยว่า กลิ่นมันคือแบบ คุณแม่
ใช่แล้วกลิ่นอะติดตัวกลิ่นติดติดกลิ่นติดเธอไม่ไหว
สู้ติดหนูไม่ได้
อุ้มอะเป็นอะไรคือไปเรียนอะไรมากันแน่เรียนชงกาแฟเรียนอะไร
คือ คือ นี่ นี่
งง
เจอวันแรกนะ พี่หนูนั่งมาไลฟ์สดรอบก่อนนะพี่หนูนั่งรอบนรถ
<laughs> อุ้ม
มานะเอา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 สิล่ะมีหลักฐานไปก็วงจรปิดสิบดวงที่บ้าน
ไม่ แกพูดแก ดูผิดหรือเปล่า
แกมากับใคร
เดี๋ยวก็เป็นไวรัลหรอก
แกมากับใครเพื่อนขับรถมาให้วันนั้นอ่ะไลฟ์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 อีกอันนึงอะไลฟ์นะ นั่งรอบนรถเพื่อนขับรถมาให้ว่าสั้นเด
ไม่ใช่
ป๊า
วันนั้นนะพี่อีฟ
ดผ่านไป ป๊าดวันนั้นผ่านไปนะแม่ป๊าดครูจินว่าสั้น
อุ้มขอโทษนะทุกคนแป๊บนึงปิดเสียงไปอุ้มหนูก็เดี๋ยวมันจะไป
อ่ะก็เลยบอกว่าก็เลยบอกว่าได้อยู่ดีก็มีพี่เขินว่าสั้นเด
เอ้ยเห็นพี่อีฟเป็นไอ้นี่หรือเปล่า
พอ เออใช่แล้วก็ไม่ไม่ไม่แล้วตอนมาใช่ไหมตอนมาเราก็ต้องถ่ายคลิปไว้ถ่ายทำงานนู่นนี่นี่นั่นใช่ไหมล่ะแล้วเราก็เห็นขนาดในรถมันมืดๆอ่ะแล้วพอขับมาเราก็แบบว่าเราก็แบบว่า
อุ้มพอแล้ว
อ๋อวันนี้เขาหวานเขาเปิดตัววันนั้นเขานั่งหน้านั่งโอ้วันนี้เขานั่งคู่เว้ยอ๋ออ๋อ
พอ
พูดมาได้เด้พูดมาได้
พอแล้ว
พูดมาได้อยากสิพูดเด้
ใช่อุ้มมันเห็นพี่อีฟ
เห็นพี่อีฟเลยจริงๆมิซิมีคลิปเด้ ฉันซิมีคลิปแล้วฉันอยากใส่อุ้ยวันนี้เพิ่นซิหวานกันเพิ่นซินั่งหน้าคู่กันเด้เปล่าพี่อีฟว่าสั้น นี่นะ
แล้วมึงหาจริงได้หรอ
น่ะว่าสั้น
ยา
อ่ะเดี๋ยว
อุ้มยา อันนี้ใคร
นี่อ่ะ
อัน
มันหวานว่ะ
นี้
มันซิหวานดิ
นี่คนสิอ่ะ
มันซิหวานเกินคุณนะ
พี่อีฟไม่ได้
เพื่อนกันวันไหนวะ
จริง
เห็นพี่เอฟแล้วก็แบบว่าอุ้ยแล้วเสร็จแล้วแบบว่าอุ้ยแล้วเราก็ยังบอกพี่คนที่ไปรับด้วยอุ้ยวันนี้มันหวานเว้ยวันนั้นมันนั่งหน้านั่งหลังอุ้ยวันนี้มันนั่งคู่กันมาว้ายพี่กูแบบ
สรุปแล้วลงมา
มา พี่พี่พี่ฝ้ายแล้วพี่นุ่นเปิดมาว่าอ่ะแล้วพี่หนูล่ะ หนูแบบอ่ะแล้วพี่หนูล่ะอย่างเงี้ย มีหละเช่นไหมใช่ใช่ไหมบอกแล้วใช้กับผิวค่ะใช้กับผิว
อ่ะทุกคนกดก่อนตอนนี้เรามาคุยเรื่องสครับก่อน
อ่ะ
พักเบรกมาคุยเรื่องสครับก่อน ออร์แกนิกแล้วก็ธรรมชาติสุดๆเป็น three in one เวลาที่เราใช้แล้วนะทุกคนใช้แล้วเราไม่ต้องใช้สบู่ฟอกตามหลังเลยคือใช้แล้วคือจบล้างตัวแล้วคือจบ
จบ
ตัวนี้
หอมมาก
กดเลยในตะกร้าตอนนี้หลอมหูมากมันเป็นสครับเมลอนนะทุกคนเป็นสครับเมลอนแล้วอีกอย่างหนึ่ง
เอา
เราอะนี่มันเปิดปิดอย่างนี้
เอาเอาแบบนี้หนูให้หนึ่งนาที วันนี้เปิดตัว
จริงเนี่ย
คุณพี่เจ้าของค่ะถ้าเขามา